ครับ
ทุกช่องเลย
สวัสดีพี่ฟ้านะคะท่านผู้ชม
ตัวจริงเสียงจริงที่ให้แนวทางมา ถูกมาตลอดสองปีใช่ไหมครับ
จ้า ใช่
เจอตัวจริงแล้ววันนี้
ส่วนมากจะเป็นแบบไหนครับ ความฝันหรือว่ามีใครมาฝัน
ความฝันล้วนๆเลย ส่วนมากจะขวัญพ่อปู่ท่านมาให้มั่ง
ครับ
พระมั่ง
อืม
สัมภเวสีมั่ง แบบปู่ย่าตายายอย่างนี้แล้วแต่
เอา ครับ
แล้วแต่เราจะฝันนะเนาะแต่ว่าฝันน่ะ คือว่าไม่ได้ฝันทุกวันนะ จะฝันเฉพาะวันพระ แกจะให้มาเป็นตัวเลขเลยนะ แกจะเขียนมาให้
อืม
ส่วนมากแกจะมาเขียนใส่มือให้
แต่ต้องเป็นวันพระ
ใช่ แต่ถ้าวันอื่นน่ะมาเขียนก็ไงก็ไม่เข้า
เอาโชคดีมากวันนี้เรามาเจอ เพราะว่าเมื่อคืนนี้เป็นวันพระใหญ่ด้วย
ใช่
วันมาฆบูชาเนาะพี่ฟ้า
ฝันด้วย
ก็ถือว่าเป็นโชคดีของ YouTube ที่ได้มาเจอพี่ฟ้าในวันนี้
จ้า
นะคะ ก็เป็นครั้งแรก เป็นครั้งแรกของ ของแต่ละช่องที่ได้มาเจอพี่ฟ้า แต่ว่าพี่ฟ้าก็ได้ออกหลาย ๆ ช่องมาแล้ว ก็
จ้า
สองปีใช่ไหมคะพี่ฟ้า
ใช่
ส่วนมากก็จะเป็นความฝัน
ความฝันล้วนๆเลย
เนาะความฝันหมดเลยนะคะ
เขากำลัง test เสียง
สามตัวแต่สองตัวเนี่ยไม่เคยหลุดนะ
สองตัวไม่เคยหลุดเลย
สองตัวไม่เคยหลุด
ไม่เคยหลุดเข้าตลอด
เข้าตลอด
ใช่
อืม
ทะเบียนรถพี่ฟ้ารถใหญ่น่ะสามศูนย์หนึ่งศูนย์
ครับ
สามศูนย์น่ะ ถ้าใครไป FC พี่ฟ้าจะรู้นะ จะออกบ่อยมากสามศูนย์กับมอไซค์หนึ่งเก้าศูนย์
อืม
อันนี้ก็จะออกบ่อย งวดนี้ก็ขวัญเกี่ยวกับรถมอไซค์
ครับผม งวดล่าสุด พี่ฟ้าให้ตัวไหนครับ
งวดที่จะออกเนี่ยนะ
งวดที่ที่แล้วงวดที่แล้วที่
งวดงวดที่ผ่านมาแล้วนะครับ
งวดที่แล้ว
ครับ
ครับ
พระท่านให้
ค่ะ
พระท่านให้ห้าเก้าสาม
ห้าเก้าสาม
ใช
ห้าเก้า
สามตัว
่
โอ
โต๊ด
สาม
้เข้าสามตัวเลย
โต๊ดได้โต๊ด
ได้โต๊ดสามตัวโต๊ด
อืม
ถ้ากลับไปกลับมานี่ เข้าตรงเลยนะพี่เนาะ
สามตัวตรง
ใช่
เข้าสามตัวต้นเลยเนาะ
เข้าสามตัวโต๊ดงวดก่อนเข้าศูนย์เก้า
ศูนย์เก้าอีก
ค่ะ
อืม
ใช่
แสดงว่าปีหนึ่งผิดผิดอยู่กี่ครั้งครับ ปีหนึ่ง
ถ้าสองตัวแทบจะไม่ผิดเลยนะ
สองตัวไม่ผิดเลย
แทบจะไม่ผิดมีบ้างอ่ามีบ้าง
แทบจะไม่ผิดมีบ้าง อ๋อ
ค่ะ
มีหลุดบ้าง มีเข้าบ้าง
ไม่รู้ ครับ
แต่ว่า
อืม
ส่วนมากจะเข้ามากกว่าหลุด
ใช่
สองตัวนี้ให้จับตามองเลย คือ
ไงก็เข้าสองตัวนะ
ไงก็เข้านะครับ
ยังไงก็
เออ
ยังไงก็เข้าสอง
เข้า
ครับครับ
ตัว
แต่สามตัวนั้นนานๆช้าๆปีหนึ่งบางทีมาสามหน ทีก็สี่หน
ครับ อ่าแล้วคืนคืนวันพระที่ผ่านมา
แล้วแต่
เข้าฝันบอกยังไงครับ
ฝันว่ามีพระพระธุดงค์
ครับ
พระธุดงค์ท่านมาบิณฑบาตเนาะ
ครับ
เออ แกผ่านเดินผ่านหน้าหอที่พี่ฟ้าอยู่อะนะ แล้วก็นิมนต์ท่านเข้ามา
อืม
บอกหลวงพ่อเข้ามาหน่อยเด้อ
อืม
ลูกจะใส่บาตรแล้วก็ว่างี้เนาะ
ครับ
แกก็เข้ามา พอแกเข้ามาปุ๊บแกเห็นมอไซค์พี่ฟ้านะ
ครับ
แกเคาะท้ายรถเลยนะ
ค่ะ
เออ
ขอท้ายขอทะเบียน
เคาะทะเบียนรถ
อ๋อ
แกบอกว่า โยมรถคันนี้นะให้โชคนะนี่ แกว่างี้เนาะ
ครับ
แกก็ไปเคาะท้ายรถอะสามที
เคาะสามที
อ่า พระนี่เขาจะตียังไงอะ
พระเป็นเก้า
เก้าเออ เหมือนกันเลย
พี่ฟ้าก็ตีเก้าเหรอคะ
ใช่ พี่ฟ้าก็ตีว่าเก้านะ
ทะเบียนรถ
ทะเบียนรถพี่ฟ้าหนึ่งเก้าศูนย์
ค่ะ
หนึ่งเก้าศูนย์
ใช่
พี่ฟ้าพูดเสียงดัง ๆ ไปเลย
เพราะว่ามาเจอมาเจอพี่ฟ้าในงานนะคะ ไม่ได้ตั้งใจมาเจอ
งานบวงสรวง
ยกมือไหมพี่
ในงานบวงสรวงเนาะ
ใช
ยกมือก็บ่เห็
วันนี้งาน
่
น
บวงสรวง
อ่ะ
เขาไม่ได้มอง
อ่ะขอขอขอให้พี่ฟ้าเล่าความฝันให้ฟังอีกรอบค่ะ
ขออนุญาตนะคะเมื่อกี้เป็นเสียงรบกวนนะคะ
ความฝันที่ฝันเมื่อคืนนี้ใช่ไหมคะคืนวันพระใหญ่
คืนวันพระ
วันมาฆบูชาด้วยเนาะ
ใช่
ค่ะ
เอาใหม่เลยเนาะ
วันพระใหญ่
ค่ะ
เออพี่ฟ้า ขวัญ
ฝัน
ฝันว่าพระธุดงค์อะท่านมาบิณฑบาต
ค่ะ
เดินผ่านแบบหอที่พี่ฟ้าอยู่อะนะ
ค่ะ
เออ พี่ฟ้าก็นิมนต์ท่านเข้ามา
ค่ะ
ท่านก็เดินเข้ามา
ค่ะ
พอเดินเข้ามามาถึงรถ แกก็ชี้ เนี่ย ทะเบียนรถคันนี้เนี่ย
ครับ
ให้โชคนะนี่ มีโชคนะนี่ แกก็พูดอย่างนี้เนาะ
ค่ะ
เออ แล้วแกก็ไปเคาะตรงป้ายอะสามที
ครับ
เออ
เป็นตัวไหนครับพี่ฟ้า
ทะเบียนรถพี่ฟ้าหนึ่งเก้าศูนย์
หนึ่งเก้าศูนย์
หนึ่งเก้าศูนย์
เก้า
มีสามตัว
นะครับ
ใช่
เหรอคะ
มีแค่สามตัว
มีแค่นี้เลย
เออ แต่พี่ฟ้าว่า
ครับ
พระมันก็ต้องเก้า
ครับ ก็อยู่ในในทะเบียนอยู่แล้ว
ใช่
ครับ
ทะเบียนรถมันหนึ่งเก้าศูนย์เก้าศูนย์มันออกบ่อยนะ
ครับ
ค่ะ
เออ แต่พี่ฟ้าว่ามันจะเป็นเก้าหนึ่งเก้าป่ะ
อะไรนะครับ
เก้าหนึ่งเก้าไหม
เก้าหนึ่งเก้าเอาก็
เขาไม่รู้เรื่อง
พระก็เก้าทะเบียนรถก็หนึ่งเก้า
เป็นเก้าหนึ่งเก้า
ศูนย์ศูนย์แล้วก็จะเป็นเก้าศูนย์เก้าป่ะ
เก้าศูนย์
ก็ให้พี่ฟ้า
เก้า
เก้า
ตีเอา
เออ
เก้าหนึ่งเก้า
ตามที่พี่ฟ้าตีอะให้พี่ฟ้าตีเลย
ใช่
ท่านผู้ชม
พี่
เออ
ลองตีเอานะคะท่านผู้ชม
ฟ้าว่าจะเป็นตัวไหนนะคะ
ใช่ไหม
เก้าศูนย์เก้า
งวดวันที่
หนึ่งเก้าหนึ่งเก้า
เก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่งเก้า
เก้าหนึ่งเก้าอ่ะ
เก้า
อ่าแล้วก็เก้าศูนย์เก้าป่ะ
อ๋ออันนี้คือถ้าให้พี่ฟ้าแปลเนาะ
อ่า
แล้วก็เก้าศูนย์เก้า
ใช่ อันนี้พี่ฟ้าตีเองเนาะ
ค่ะ
พระพี่ฟ้าก็ว่าเก้าไง
ค่ะ แต่ว่าทะเบียนรถก็คือหนึ่งเก้าศูนย์
หนึ่งเก้าศูนย์ทะเบียนรถพี่ฟ้านะ
แต่ถ้า
มันจะมาหนึ่งเก้าหรือจะมาเก้าศูนย์
ค่ะ
อ๋อ
เออ
อันนี้ตัด
อันนี้เราก็ไม่รู้เนาะ
ครับ
อันนี้คือว่าแนวทางตัวเลขเนาะ
ค่ะ
เราก็ไม่รู้ว่าเลขตัวไหนมันจะมา
ถ้าตัดเป็นสองตัวก็จะได้เก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่งเก้าศูนย์
เก้าศูนย์
เก้าเก้า
ส่วนพี่พี่ฟ้าชอบตัวไหนครับผมวันนี้ชอบตัวไหนมากที่สุด
ใช่ นี่เนี่ย อันนี้เลยนี่
ตัวไหนครับเออว่าเป็นยังว่าเป็นยังตัวนี้ว่าเป็นยัง
เก้า
ว่าเป็นยัง
เก้าหนึ่งเก้า
อ่า
แล้วก็เก้าศูนย์เก้า
โอเค
นะหนึ่งเก้ากับหนึ่งหก
มี มีกันไว้หนึ่งหกด้วยใช่ไหมคะ
ใช่หนึ่งหกเพราะเก้ากับหกมันตัวเดียวกันนะ
ครับ
กันไว้นะคะหนึ่งเก้า
เออ
เผื่อมันกลับ
หนึ่งหกนะคะ
หัวลง
ใช่เผื่อมันกลับหัว
อ่ะ
โอเค พ
โอี่เค
ฟ้าชอบตัวไหนมากที่สุดครับ จะวงกลมให้ FC ได้ตัดสินใจง่ายๆขึ้น
เก้าศูนย์เก้า
เก้าศูนย์เก้า
อ่ะพี่พี่ฟ้าวงเลย
เก้าพี่ฟ้า
สามตัวเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวให้วงกลมให้เนาะ
เลขหาง
ชอบนะ อันนี้ชอบส่วนตัว
ครับ
ครับ
วงกลมเลย
เก้าศูนย์เก้าวงกลมแล้ว
อ้าวสองตัวด้วยครับผมชอบตัวไหน โอเคอ้าวโชว์เลยครับ
หนึ่งหก
พี่ฟ้าโชว์เลย
หนึ่งเก้า
โอ้ย
โอเค
เอ้ย
อ้าวโชว์เลยครับ
อ่าอ่าโชว์หน่อยครับ
อ้าวโชว์เลยครับ
โชว์ไว้ระดับอกนะครับผม
เอาลงนิดนึงเอาลงนิดนึงตั้งเฉยๆเลยครับพี่ฟ้าตั้งเฉยๆเลยโอเค
ระดับอกนะครับ
จ้า
อ้าวแคปเลยนะครับ
อ่ะอาจจะอยู่ใกล้
แจ็คไหน
อ่า
ค่ะ
หนึ่งเก้าศูนย์ทะเบียนรถเนาะ
จ้า
ส่วนที่
เก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าเก้าศูนย์เก้า
ตีตีเป็นตัวเลขออกมาก็ได้เก้าหนึ่งเก้า
เก้าเก้าแล้วก็หนึ่งหกนะ
ครับ
เก้าศูนย์เก้า
คะ
ครับ
หนึ่งเก้าศูนย์เก้า เก้าเก้า แล้วก็หนึ่งหก
อ่าลงนิดนึงนะครับพี่ฟ้า โอเค นั่นแหละ โอเค
เอา
หนึ่งเก้าศูนย์
ชัดเจนจะบะเชง
เก้าหนึ่งเก้าเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าศูนย์เก้าเก้าเก้าหนึ่งหกวงกลม
ของพี่ฟ้านะคะท่านผู้ชมก็ใครเข้ามาแคปหน้าจอได้เลยนะคะ ย้ายให้ดูอีกครั้งหนึ่งเนาะ
เก้าศูนย์เก้า
งวดวันที่หนึ่ง
แล้วก็หนึ่งเก้าหนึ่งหกนะครับ
มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเด้อพี่น้อง
พี่ฟ้าคนฝันแม่น
หนึ่งเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าศูนย์เก้าเก้าเก้าแล้วก็หนึ่งหกนะคะ
เก้าไม่พักไม่ผ่อนนะครับ เก้ามาตลอด
จ้า
สาธุสาธุ
งวดนี้ก็มีเก้า
ค่ะ
อ่า โอเค
อ่า โอเคครับ
โอเคค่ะพี่ฟ้า
จ้า
ขอบคุณนะคะสำหรับแนวทางพี่ฟ้าในงวดวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะ
จ้า
ขอ
อ่าพี่ฟ้าฟันธงเสียงดัง ๆ ให้หน่อยสักชุดเลย จัดเลยตัวไหน
เก้าศูนย์เก้า หนึ่งเก้า หนึ่งหก
จัดเลย
อันเนี้ยพี่ฟ้าชอบ
ค่ะ
เพราะพี่ฟ้าซื้อไปแล้ว จัดไปแล้ว
จัดไปแล้ว
จัดไปแล้ว อันนี้
จัดไปแล้วนะคะในงวดวันที่หนึ่งมีนาคม
จ้า
ครับ
พศสองพันห้าร้อย
อ่ะท้ายคลิป
หกสิบเจ็ดนะคะ
พี่ฟ้ามีอะไรจะพูดกับ FC ไหมคะ มีอะไรจะบอก FC ไหมคะ
ไม่รู้จะพูดอะไร <laughs> อันนี้ก็ให้เป็นแนวทางนะคะ
ค่ะ
ให้ FC ทุกท่านไปเลือกซื้อเอานะคะ แนวทางตัวเลขค่ะ ผิดถูกยังไงก็อย่าด่ากันเด้อ
เป็นแนวทางเนาะพี่ฟ้า
เป็นแนวทางจ้า
ให้เป็นแนวทางเนาะ
แต่ว่าตามสถิติที่ผ่านมาถ้าใครได้ติดตามพี่ฟ้าอยู่นะคะ อาจจะเห็นในช่อง
ใช
ต่างๆเนาะที่มาถ่ายทำนะคะ
่ จ้า
ก็อาจจะจำได้ว่าพี่ฟ้านี่เป็นคนฝันแม่นมาก เดี๋ยวเรามาติดตามถือว่าเป็นงวดแรกของหลาย ๆ ช่องนะคะ ไม่ว่าจะไอ้พองพองนะคะ มนตการพารวยเจ๊ตังบ่าวอีสานทิศแก่น คน
สีขอรภูมิที่
สีขอรับภูมิทีวีเพชรพารวยอาจจะเป็นครั้งแรกแมันบ่ค่ะ น้องแกมชาแนลนะคะ
จ้า
ที่มาถ่ายทำพี่ฟ้าครั้งแรกอาจจะเป็นโชคก็ได้เนาะพี่ฟ้าเนาะ
จ้า
อ่ะขอบคุณพี่ฟ้ามาก
อ่ะขอบคุณพี่ฟ้าอีกครั้งหนึ่ง
ๆนะคะ
จ้าขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณ